นี่เรียกพวกตัว
เฮ้ย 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 อย่าเฮ็ดมันตาย อย่าเฮ็ดมันตาย นี่ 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 ที่สันหลังมันอยู่นี่ เฮ้ย มีตัวหนึ่ง สองตัว สองตัว มันมีสองตัว สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อบ่าวรองครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาสูบปลาอยู่นาครับ สมาชิกเขาครับ เดี๋ยวบักสาครับ บักสา น้ำบ่หลายแล้วครับ แต่ว่าสูบบ่ทันบกอยู่มั้ง เดี๋ยวเด็กน้อยมันลงลุยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ลุ้นกันว่าจะมีปลาบ่ครับเนี่ย มีแต่ใบยูคาครับ ครับ พนักงานเขามีสามคนบ่พี่น้อง นี่สี่คน ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่ง มีพนักงานเขาผู้หนึ่ง ยิ้มหวานดิ ยิ้มหวานดิ อันนี้น้องเฟิร์นนะครับ น้องเฟิร์น พนักงานกองเชียร์นะครับ กองเชียร์ พนักงานของเขาสามคนครับ รอบ่ไหวครับ ทนรอน้ำบกบ่ไหวพ่อแม่พี่น้อง รอลุ้นกันครับว่ามันจะมีปลาให้จับบ่ครับ ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ย ถ่ายบ่ทันซ้ำเมื่อกี้ ได้บ่เนาะ มันสิมุดตมหนีซะบ่ นี่บักริวนะครับ บักหน้าเฒ่านะครับ เดี๋ยวหนูฮูอย่าไปจกฮูเด้อ คันฮูอย่าไปจก มีงู เอาไม้แง่เอา นี่ครับ ข้างๆ อะ กวาดใบไม้ออกเลย เอามืองุ้มๆๆ กวาดใบไม้แล้วก็โยนขึ้นเทิงๆ เฮ้ย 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 เตะไม้ซะ โอ้ จับมาเลยตัวที่สองแล้ว เฮ้ย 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 นี่ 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 โอ้ย ตก ตก ตัวนกคน เฮ้ย นั่นข้างหน้ามึงนั่น นั่น นี่แม่ง ยม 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 ได้ปะ โอ้ย เอา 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 เฮ้ย กำคอ กำคอ อยู่วะ โอ้ย อยู่ซ้ำ
ตัวละเดียวเห็น
เฮ้ย ได้บ่เนาะ ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ไปข้างหลังแล้ว เดี๋ยวมัน เห็นสิมาม่วนน้ำ ม่วนน้ำไอ้นี่ล่ะ เกียร์ เกียร์ออก เอาขึ้นไปถึง สิมาม่วนน้ำมันนี่แหละ ข้างๆ คือเก่านั่นล่ะ คนละตัว ตัวเดียวกัน น่าสิคนละตัวละ เพราะว่ามันบ่ทันได้ม่วนไปฮอดอันเทิงหรอก เฮ้ย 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 บ่ได้ซ้ำ พุ่นบักทิวมันได้ บ่ได้ซ้ำ ครับ พ้อปลาดุก ใช่ เออ อย่าเพิ่งไปสู้มัน เอาปลาอยู่ในคู เทใส่คูน้อยไว้ เอากับคูมาตรง เอาตักเอา เออ เทใส่คูน้อย เอาคูมา เอาถุง เนี่ยปลาดุก ปลาดุก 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 เออ เดี๋ยวก่อนนะ ปลาดุกสองตัวแล้วมั้ง นี่ปลาดุกครับ
นี่ปลาดุกสองตัว อีกตัว
ปลาดุกครับ ปลาดุก
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่า
เอา บ่ ว่าจะบอกถุงยางมัน ว่าตักไงมันเข้าแล้ว เออ เออ เป็นตัวนึง เอาได้ปลาดุกแล้ว คุณเติ้ลได้ปลายัง <laughs> คุณเติ้ลยังได้ปลาเข็งอยู่
เอาดีเนาะ
เอาไม้กวาดเอาเล็กน้อยก็ได้ เอามือปัดเอาก็ได้ นี่นึง เอาวะ
เอาละ
โอ้ย เอาอีก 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 ห้องไว้ ห้องไว้ เฮ้ย มันแทงเข้าไป มันถามมันตอนนั้น โอ้ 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 เอาแล้ว เอาถุงยางมาใส่ ใส่ถุงยางปลา โอ้ ปลาดุก ปลาดุก มีปลาดุก มีปลาดุก
เร็วดิ หลายสองตัวนี่ เร็ว
ปลาดุก ปลาดุก เอาถุงมาใส่หมู่นั่นก่อน เอาถุงมาใส่ ระวังมันสิบืนออกเด้อ
นี่ นี่ ตัวนี้ตัวนึง ตัวนี้ตัว
สองตัวป่ะ
เออ
ปลาดุกกับปลาเท่ามันพอปลาดุกสองตัว เอาถุงยางมาใส่ เอาเทใส่ รูดเขา ผูกมา รูดเขา เฮ้ย
นี่ นี่
เมื่อเอาตัวนั้นก่อน
นี่มันปลาดุก
ใช่ล่ะ
นี่
โอ้ นี่ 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 เบิ่ง เบิ่งสิปัดแต่เอานี่มัน โอ้ย เด็กหิงเนี่ย โอ้ย
จับมัน
เดิบ เดิบ นานว่าเขาเองด้วย บ่ต้องปัด เห็นบ่ อัน ไอ้ผูก รูดไว้ไปแช่น้ำ บ่ได้ถ่ายด้วยวิดีโอตัวนี้ โอ้ย เอาถ่ายมา เอาไปใส่ถุง เปิด เปิดปาก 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 เร็วๆ มันสิหลุด โอ้ ว่ามันถ่ายวิดีโอถ่ายภาพมา เมื่อเสียดายแล้ววะ โอ้ย เติ้นพ้อปลาดุกตัวแรก บ่ได้ซ้ำ <laughs> ใหญ่บ่ โอ้ปลาคอตัวใหญ่ตัวปลาคอใหญ่ตัวแรกบ่ได้อันนี้เนาะนึกว่ามันกดกล้องเลย <laughs> กดถ่ายรูปเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก็บ่เห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนอยู่ไหนวะ
รอใจอดใจบ่ไหวเนาะ
เจ๊จ๋าเนี่ย น้ำมันนี่แหละ ไอ้นี่
พี่พี่พี่ข้างหลังมึงพี่พี่ เห็นบ่
นี่เนี่ยพวกตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเห็นมันตายอย่าเห็นมันตาย นี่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 เห็นสันหลังมันอยู่นี่ เฮ้ยมีตัวหนึง สองตัวสองตัวมันมีสองตัว ตัวหนึงตัวใหญ่ตัวหนึงตัวน้อยน้ำหมักเลี้ยวตัวน้อย น้ำหมักทิ้วตัวใหญ่
ขี่มันเร็ว เสีย
พูดพูดตัวใหญ่นะมันเร็วเร็ว ได้บ่ผู้ใดเสียได้ เฮ้ย รู้ทำแม่งเลย เนี่ยมันตายเลย
แม่ตัวใหญ่ตัว
จับเป็นจับเป็นอย่างเดียว เฮ้ยเอาใส่เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง เปิดถุงให้มันเดี๋ยว เออ ไอ้คนละตัวยังเต้นมาท่านใด
โอ้
ยังไง
มีก็มีกัน
มีอีกอยู่มีหลายตัวอยู่ตัวใหญ่ เอาน้ำบ่ไหลแล้วบ่นั่น ปลาดุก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  เอาเลย ปลาคอมาจับ อยู่บ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยจับกบกบโอ้ยห้ามเลย
บอกแล้วลูกมันไอ้แต่ไอ้แต่มาจับโอ้ยอยากได้น่ะ
บ่ได้สับ สูบบ่หมดพี่น้องน้ำสูบบ่ขึ้นแล้วครับ ขาดยังหลายอยู่ครับ เอาคู่มาตากเอาเติ้นคู่ใหญ่มาตาก เอ้ย ปักมือ เปิดถุงเปิดถุง ขันไว้ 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 ไปหาปลาฟังพุ้นน่ะมันหมด เดี๋ยวดินไปดิน ไปเฮ็ดคู่ใส่กันก่อน เอาเลย เอาเลย เข็งไง มันคืออยู่นิ่งไง
ตาย
มันยังบ่ตาย มันยังบ่ตาย
โอ้ย บักเข็งอันเลี้ยงที่นี่ บักเข็ง
มันยัง
อย่ามาปี เกี่ยวมาเลี้ยงปีนั้นตัวนี้
ไอ้เหี้ยแม่ง
ที่ข่อยมาเลี้ยงนี่
ข่อยปลาเข็งตัวเดียวนึง กูจะปิ้งกินคนเดียว
ปลาเข็ง
ปิ้งกิน
เออ ใช่นี่ เข็งไง เลี้ยงครับท่าน เออ นี่นะ เอาไปอย่ามันตกเด้อ ปลาดุก ปลาดุก เอาปลาดุกไป เอาแล้วตักปลาดุกว่าแม่นบ่เนี่ย ว่าให้มันปลาดุก เอาแนวมาตักเอา มันเลยสิลงน้ำนะนะ
อยู่มา นี่มันฆ่าอยู่นี่
คอบ่คอแมงหมดเลย
เนี่ยแม่ปลาดุกแม่ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นมาตักเอาคู่มาตักนี่ นี่ บักเฒ่ามันหมด
กระจอกจับปลาดุกด้วยมือเปล่าก็ได้
ได้บ่
เจ้าเสี่ยวปากเจ้า
มันบ่เข้า มันเห็นมาโตมันนั่นฮะมึง
กูนี่นะตาปลามันจับ ปลาเหี้ยเนี่ยเหี้ยออกอย่างได้
เออ น่ะไปใส่ถังน้อยไว้เนี่ย
เบิ่ง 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 ใส่ผ้าใส่ผ้า
ได้ไป
เออ เขา
เข้าแล้วเนี่ย นี่หางมันแม่นบ่
บ่มี
โอ้ย หามึงไอ้มุดหนีแล้ว ปลาดุก พี่ เอาคู่มาตักยังบ่เว้ย ลงน้ำซะเนาะ สิบ่ได้
ได้ละ ไปไปไป
บ่ได้โดนหลอก แต่ถูกหลอกไป
หายหมดแล้วนี่ อีสานยังหลายอยู่เลยนี่
บักเร็วเลย
อันนี้มันเรียนได้เนี่ย เรียน
เรียนหยังล่ะ
เรียน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้มเลย เฮ้ย อย่าไปเตียงมันกัน
เศร้า คอยงุ้มคอยเศร้าไป มันจังนิ่ง ก็คอยงุ้มไป มันจัง ปลามันก็จังนิ่งตัว นั่นเด็กงวงงางงางอยู่หน้าบักทิวน่ะ เออ
มึงเอาฟางไปไว้ก่อน
เอาน้ำมันไหลขึ้นมาบ่ มันไหลก็กอ
เอามันดูมึง เอาใส่ตัวนี้วะ ไปกำปลาดุกกับไปกำ
มันยังบ่ทัน
สามหาแม่น
ปลาคอแม่บอกว่าไปใส่มือมุ่น มันใส่ในปลาหน่อยมันตาย
มันยังบ่ทันละเคยถือ
ถือดูแล้ว
ถืกดูแล้วหามึงหยัง
งางงางนั่น
ถืกดูแล้วหามึงหยัง
บ่แม่นอัน บ่แม่นแยงหัวบ่ มันออกจากแยงหรือเปล่า
เอ้า
เดิม ตัวเดิม
ออกจากนี่บ่
นี่
แม่นอีหลี เบิ่งดู
แงงหัวหรือเปล่า
เมียนอุ้ยตัวนี้ตัวนี้เที่ยว
มันก็สิลายโตแท้
บ่หลายจังไดมันถ้ากระโดดยามโดดยาม
มาแมนมาแมน
เหยียบหัวลงอยู่ตรงตัว
โอ้ปลาดุกปลาดุกเต้นหาแนวตักลูกหาแนวตักเอาแนวไปตักจากทางนี้ข้างหลังลูกกันน่ะ
ดูมันค่อยจับค่อยจับ
เอาสาบมันขึ้นข้างเทิงสาบมันขึ้นข้างเทิงปลาดุกกันน่ะ
แต่หัวมันผินตัว
หามอย่าเอากี่ตมมาได้บักเติ้นอู้ยกูละศูนย์แล้วล่ะ
เอาใบไม้จับ
ใบหยังกะยามันเอาบ่อยู่นะปลาดุกมันสิไปใบไม้หยังมันไปเสียหยังน่ะจ้อมึง
ใส่ถุงพี่ใส่ถุงพี่
แม่มึงเอ้ยปลากระเดิดเอาใส่น้ำมาให้แน่
โอ้ยมันเหย่าเบิดแล้วใส่มันก็บ่ยังดอก
เอาปลากระเดิดใส่น้ำมาให้แน่
เอามาทิ้งไว้อย่างนี้นิ้วไปเอาปลากิเด็ด
โอ้ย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 
ได้ไปปลาทอดใหญ่โดดเลยไป
จักได้บ่ได้
ปวดตั้งหลังบักต้น
บักเตอบักเลี้ยวบักเลี้ยว
อีหยังล่ะปลาหยังล่ะ
ไอ้จักมันยังเอาขาไปเหยียบปลาคานี่
โอ้เห็นว่าเป็นบกวนนะ
ตายเฮีย
อู้กูละนาย
ยังไม่ได้มอลีเลย
ปลาน้อยตายมาแล้ว
นั่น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 
นั่นสั่นหลง
โอ้
งุ่มป่าอยู่งุ่มแห้งๆสั่น
เอานี้
ปูอีปูอีปู
เอ้ยเอาทำไมเจ้าอีปูปลากระเดิดกับว่าพากันเอาใส่ทางให้เนี่ยเนาะ
ลุกขึ้นนี่
ลงไปแล้วไปเอาไปเลี้ยว
อย่าเดือกอย่าเดือกบักเลี้ยวอย่าเดือกเที่ยวอย่าเดือกเที่ยวอย่าเดือก
ปลาดุกไงดูบอลมือที่จับปลาดุกไง
เขาต้องกำเงียงมันเขาหาโตมันตัวจับปลาดุก
เก็ดขึ้นดีๆแน่
โอ้ยนอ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 
มากอันนี้กูได้อาวุธมาแล้วเร็วหานี่ปั้นมันยกติดป่า
ปลาอีหยังเงินท่องไงใช้ท่องเนี่ยโอ้ยมึงเงินขึ้นมันก็ไปซื้อกันมาไหม
มาเก็บปลาซิวเก็บปลาซิวกันจ้าไปเก็บปลาซิวโอ้ยตุ่มก็กี่ตุ่มปลาตัวที่จะได้กิน
ปลาซิว
ปลาซิวกินทั้งก้างเอออีหยังล่ะโอ้ยไปใส่ถังให้แม่แน่ใส่ถังให้แม่แน่
บดบิดละไทยนะตั้งครับพี่น้องมาสรุปปลามันเนื้อปลาคอใหญ่ครับพี่น้องปลาคอใหญ่ใหญ่สุดเลยมันเข็งมีปลาดุกหลายตัวครับ มันโดดออก เออ โอ้ย ห่างเลย ครับ เออ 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 ปลาค่อใหญ่ครับนี่ครับ จากสูบสระเจ้าของนะพวกเรา นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ที่นี่ก็ตอนนี้